สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันปรีดาวันเดือนฉายจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพกับช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวเพื่อสร้างความเข้าใจและตระหนักถึงคุณค่าทรัพยากรทางธรรมชาติในพื้นที่ดอนหอยหลอดจังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งเป็นสันดอนปากแม่น้ำแม่กลองที่มีความหลากหลายทางด้านชีวภาพและเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญค่ะเพื่อนๆสาขาสังคมศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามได้เดินทางไกลมาจากภาคอีสานเพื่อมาเรียนรู้เรื่องราวและนำเสนอผ่านนักข่าวพลเมืองค่ะ
ดอนหอยหลอด จังหวัดสมุทรสงคราม ตั้งอยู่ปากแม่น้ำแม่กลอง มีความกว้างประมาณ สาม กิโลเมตร ยาว ห้า กิโลเมตร ถือเป็นหาดเลนที่ใหญ่และสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาปากแม่น้ำของประเทศไทย ด้วยความโดดเด่นของระบบนิเวศสามน้ำ ประกอบด้วยน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำกร่อย ทำให้พื้นที่กว่า ห้าแสนสี่หมื่น ไร่ ครอบคลุมทั้งบกและในทะเล กินพื้นที่อีก แปด กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ตำบลบางแก้ว ตำบลบางจะเกร็ง ตำบลแหลมใหญ่ และตำบลคลองโคน ถูกขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่หายากของโลก มีความสำคัญระหว่างประเทศหรือแรมซาไซต์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมา
คนในชุมชนท้องถิ่นเนี่ยผูกพันกับท้องทะเลนี้ ผูกพันกับการหากิน
อา
ในท้องทะเลอย่างไรครับผม
ที่เนี่ยมันเป็นชุมชนชายฝั่งทะเลนะครับ เอ่อ เกิดมาก็เห็นทะเลแล้วล่ะ เอากันง่าย ๆ
ครับ
เราอดอยาก
ครับ
เราก็ไปเบิกจากทะเลมา เบิกจากทะเลมา แต่ไอ้การเบิกจากทะเลมาเนี่ย ถ้าเราไม่มีการเติมให้กับทะเล เงินมันก็เหมือนเงินเราเบิกเงินจากธนาคารมันก็หมดไป เราก็ต้องเติมให้กับธรรมชาติมั่ง เล่น ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการทำแปลงอนุรักษ์หอยหลอด การทำธนาคารปูหรือสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มจำนวนป่าชายเลน
ครับ
นะครับ มัน มันสอดคล้องกันในระบบวิถีชีวิตธรรมชาติอยู่แล้ว ถ้ามันขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้เลย ขาดน้ำก็ไม่ได้ ขาดสันดอนทรายก็ไม่ได้ ขาดป่าเลนก็ไม่ได้ ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันโดยในระบบธรรมชาติอยู่แล้ว ในวิถีชีวิตของคนชุมชนประมงชายฝั่งทะเลนะครับ มัน มันสอดคล้อง มันขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปไม่ได้ มันต้องสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ดอนหอยหลอดกำลังอยู่ในช่วงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ปัจจัยคุกคามไม่ได้มาจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ที่กำลังเกิดขึ้น
ถ้าวันข้างหน้าหนึ่ง สิ่งที่มันเป็นมลภาวะ หรือมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น เอ่อ เรือมันต้องใช้น้ำมันใช่ไหม ถ้าน้ำมันถ่ายเทลง ลงทะเล แล้วเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ใครรับผิดชอบ การขนถ่ายก๊าซ ก๊าซระเหย ลงอะไรแม่น้ำปลาตายอะไรตายใครรับผิดชอบ มันเป็นห่วงโซ่ที่มันพันปูกันมามามันมาตลอดตั้งแต่ เริ่มคิดยันเริ่มสร้างยันเริ่มทำสิ่งที่ชาวบ้านกังวลมากที่สุดก็คือตัวนี้แหละ ตัววิกลัววิถีชีวิตของชาวบ้านจะเปลี่ยน เมื่อมันเกิดขึ้น นะครับว่ามันมีผลกระทบต่อการดำรงชีวิต ประเด็นหลักๆเลยที่ชาวบ้านห่วงก็คือหนึ่งตัวฐานทรัพยากรที่ชาวบ้านใช้สองวิถีชีวิตที่ชาวบ้านเป็นอยู่มันต้องเปลี่ยนแปลงขึ้น เพราะตัวชาวบ้านเองต้องเป็นผู้รับภาระที่เกิดขึ้น ไม่ใช่ทุนขนาดใหญ่ที่มาสร้าง ใช่ปะ นี่แหละที่ชาวบ้านเป็นห่วงมากที่สุด
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการลงทุนของภาคเอกชนเป็นแรงหนุนสำคัญในการพัฒนาประเทศ แต่ผลกระทบต่อประชาชนก็เป็นเรื่องที่ไม่อาจมองข้าม
นอกจากความกังวลและผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นต่อวิถีชีวิตการหาอยู่หากินของคนในชุมชน ชาวบ้านมองว่าควรจะให้ข้อมูลและมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นตามสิทธิชุมชน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมเป็นนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter กับเราได้ ด้วยการแชร์มุมมองและเรื่องราวที่เกิดขึ้นใกล้ตัว มาได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางที่ปรากฏอยู่นี้ค่ะ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ